เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ story Mystic Card ระหว่างทางอาบูกับทางโคอีนะครับด้วยมูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะคะโคอีนะครับที่ถูกทำมูลค่าความเสียหายไปทั้งหมด ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับ
ในในวง ถือตบ
Yeah, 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 yeah.
ไปละไปละไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไป
That's the motherfucking last shit I say.
แล้วไปแล้วไปแล้ว
Yeah.
มันพี่เจมัน
Real four motherfucker. I'ma say what I wanna say. I'ma do what I wanna do, man. You know what I'm saying, man.
เฮ้ยหอระเบิด
Fuck all y'all. Fuck all y'all, man. Yo. Uh. That's
ยิงไปพี่เตอร์เอาไปพี่เตอร์เอาไปเอามันเนี่ยพี่เตอร์สวยสวยพี่เตอร์สวยพี่เตอร์
Fuck you, fuck my
ตายควายงานหน่อยควายมึงงานหนอเป็นเหี้ยอะไรควายเป็นเหี้ยอะไรควายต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 ายไปไปกายยิงไปยิงไปสวยพี่กายพี่พัวไปเหี้ยโง่ไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไร
อย่างกษัตริย์ข้างในประวัติมึงลองไปพลิกดูเปรียบน้ำลายพวกแม่งก็เหมือนกับพิษ
โง่ไอ้ควายโดนกูดิไอ้ควาย
บางทีก็มีที่พวกสถุนมันรุมระโดดกันที่อยากจะเป็น เอ็ม ซี แต่มีแค่โจทย์หัดและอย่าได้คิดจะเอาไปแค่เป็นว่า skill แล้วก็วางพวกมึงโหดจัดเห็นพวกมึงแล้วกูตลกสัตว์เพราะว่าอยู่ในเกม
เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
ให้กูหลง
เป็นเหี้ยอะไรฮะ ฮะมองอะไรมองอะไรควายมองอะไรควายมองอะไรเหี้ยมองอะไรมองอะไร มึงตายปะควายมึงตายปะมึงตายปะมึงตายปะกูถามมึงตายปะเหี้ยกาแตกแน่ไอ้เหี้ย
มีโนแต่งตัวกันดีแต่รามอย่างกัน
ฮะทำเหี้ยอะไรกูได้ทำเหี้ยอะไรกูได้กูถาม
วงการเนี้ยมันเลเวลอนุบาลจำใส่กระบาลนอกจากราม
อะไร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 
ยังไม่เห็นเลยว่าใครแม่งจะเก่งเท่ากับเรียวรับให้ได้เจ๋งเท่ากับเรียวมีแต่คนเห่าให้กับเรียวแล้วก็พยายามจะกุเรื่องมาเป่าใส่ไฟให้กับเรียวมันก็มีบางทีที่คิดแล้วก็คิดคิดให้มันคิดอะไรทำไมกูเจ็บคันแบบนิดนิดต่อให้สิบสิบกูไม่ได้หลงแม้แต่เพียวอย่างมึงอะไม่มีสิทธิ์เลยที่จะกำแม้แต่เคียวมึงก็บอกไปดีว่าหวังแต่รวยแฟนคลับมึงก็เป็นในพวกผู้หญิงหวังแต่คุยหาว่ากูยังเอาหวังแต่เงินหวังแต่รวยช่วยดูตัวเองกันนิดที่หวังแต่เฮงหวังแต่
ชุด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 
ไม่รันวงการคุยอะไรอะทำเป็นออกมาเจอ
ได้กันได้
คุยอะไรอะแล้วทำมาเป็นเสนอถ้าเป็นเหอะคุยอะไรอะหน้าเวทีเขาเอาแต่เวอร์ทำเป็นเหม่อคุยอะไรอะเชิญเลยครับเชิญมึงเลือกข้างทุกสิ่งขึ้นอยู่กับคำที่พูดประจำที่มึงจะเลือกอ้างและสุดท้ายก็ถึงเวลาที่กูต้องเลือกบ้างถึงทำอย่างกันไม่ได้ก็แปลว่าอยู่กันคนละเชือกด้านอย่านึกว่าไม่มีใครเขาคิดจะทวงทันรับเป็นอิทธิฤทธิ์มากันครบจบกระบวนวันเห็นเหมือนตอนฝนตกขี้หมูไหลไปรวมกันเรียกกันมาบรรจบครบรามให้มึงรวมกับคุย ยัดแม่พวกมึงคิดว่าพวกมึงเป็นใครไวะไอ้สัตว์ เรียงตัวเข้ามาเลยดีกว่าเฮียมึงทำเพลงด่ากูมาเลยดีกว่าไอ้สัตว์ ต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นใช่ปะ ไอ้เฮีย มึงจะเอาไงมึงก็ไปคุยกันก่อนไอ้สัตว์แล้วค่อยมาว่ากันทั้งวงการเลยไอ้เฮีย